จึงต้องไปได้ยินเสียงปุ๊กนึกไม่ต้องถาม จะจำก่อน โอเค
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆMultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ วันนี้ผมลากยาวๆทีเดียวห้าคลิปของผมคนเดียวหกคลิปด้วย
ครับผม
<coughs> Lady Knife ครับผู้หญิงกับมีด
ครับ
อ่าวันนี้มานำเสนอกันในส่วนของการป้องกันตัว
ครับผม
อ่านะครับ เอ่อ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาแจ้งก่อนว่าที่เราเตรียมมาวันนี้
อ่า
สามสี่ คลิปเนี่ย ใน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 ตอนป้องกันตัวเนี่ย
ครับ
<coughs> มันเกิดจากเราหาอ่านจากเว็บไซต์ต่างๆสอบถามจากข้อมูลเพื่อนๆที่เราพอจะรู้จักที่เขาพอจะแนะนำได้และเราก็เอาคนนั้นคนนี้มารวบรวมรวมการรวมถึง
อืม ครับ
ความคิดของพวกเราเองความรู้ของพวกเราเองผสมเข้าไปด้วยนะครับอาจจะผิดอาจจะถูกยังไงก็แล้วก็แนะนำสอบถามกันแล้วกันก็ติ
ครับ ครับผม
ติชมกันเข้ามาได้
ด่าได้ไหมพี่
นะ ด่าเลยครับผม
<laughs>
นะครับไม่ใช่นะครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าย้ำว่ามันเป็นแนวคิดของที่พวกเรารวบรวมมานะครับยังไงก็ก็ฟังไว้และไปประยุกต์ใช้แล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ ภัยที่เกิดจากผู้หญิง เอ่อมีค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับแล้วก็ เราก็เลยจะรวบรวมข้อมูลมานำเสนอกับเพื่อนๆวันนี้ตอนป้องกันตัวตอนที่หนึ่ง
อ่า
แอบกูขึ้นตอนที่หนึ่ง
มีกี่ตอนล่ะ
เอ้ยไม่รู้แต่กูขึ้นตอนที่หนึ่งก่อน
ครับผม
ตอนที่หนึ่งครับ เรื่องเบสิกที่สุด เดินเข้าซอยเปลี่ยวแถมให้กับการนั่งแท็กซี่
อ่า
อ่าจากก่อนหน้านี้ครับ <coughs> หลายสำนักหลายมุมมองเขามักจะบอกกันว่าในการที่คุณผู้หญิงสักคนหนึ่งจำเป็นจะต้องเดินเข้าซอยเปลี่ยว
ครับ
นะครับ มีข้อแนะนำว่าต้องทำอย่างไรบ้าง
อืม
เราเอาทุกคนมาขมวดรวมกันเติมความคิดเราเข้าไปว่าเขามักจะแนะนำว่า
ว่า
ให้โทรศัพท์เป็นเพื่อนครับ
อ่า
ใช้โทรศัพท์เป็นเพื่อน นะครับแล้วก็เดินไปเร่งเดินให้สุดซอย
ตอกแตกตอกแตกไปเรื่อย
อ่าวันนี้เราล้างบางความคิดใหม่และเรามานำเสนอว่า
ๆครับผม
ไม่ให้โทรศัพท์เป็นเพื่อนครับ
อ่าทำไมครับ
เพราะว่าการที่คุณเดินเข้าซอยเปลี่ยวแล้วคุณโทรศัพท์ไปด้วย
ครับ ครับ
หนึ่งอย่างแรกสมาธิคุณไปจดจ่ออยู่กับโทรศัพท์
อ่า
แต่คุณไม่ได้ระแวดระวังไม่ได้ดูซ้ายดูขวาไม่ได้สังเกตสังกาเลยว่ามีใครตามไหมมีอะไรผิด
ครับผม มีจิโก้ขับมอเตอร์ไซค์มาสองคัน
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สังเกตเลยเพราะคุณมัวแต่สนใจอยู่กับโทรศัพท์
ว่าไงนะที่รัก
ว่าไงนะที่รักจุ๊บจุ๊บ
จะถึงแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
ใกล้แล้ว
ไอ้รุ่นก็ใกล้แล้วพี่ก็ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
แต่โทรศัพท์มีประโยชน์ครับแต่เปลี่ยนวิธีการใหม่
<laughs> ครับ
แทนที่คุณจะเดินไปคุยไป
ครับ
คุณจะเดินไปที่ไหนโทรไปหาปลายทางเขาเลย
อ่า
เออแล้วบอกเลยตอนนี้อยู่ปากซอยแล้วนะอีกสิบนาทีก็คงถึงรอหน่อยนะเออถ้าเป็นไปได้เรียกเขามารับดีกว่าถ้าซอยมันเปลี่ยวเกินไปนะเรียกเขามารับดีกว่า
ครับ ครับผม ไม่กูไม่ออกไปรับมึงหรอกกลัว
แต่ว่าแต่การโทรคุณโทรไปบอกก็ดีเพราะว่าเขาจะได้เอาเมียน้อยออกไปก่อน
ครับ จะได้จัดงานเตรียมตัวให้เรียบร้อยจะได้ไม่ต้องกระโดดกระเดกชั้นสองชั้นสาม
จะได้จะได้จะเจอ และที่สำคัญแนะนำว่าถ้าเจอไอ้สองตัวนี้เดินไปด้วยไอ้นี่อันตรายกว่า อย่าไปยุ่งกับ
ตีก่อนเลย
นะขั้นต้นนะครับถ้าคุณจำเป็นต้องเดินเข้าไปโทรบอกปลายทางว่าคุณกำลังจะเข้าไป
อ่า
นะครับผมแล้วตั้งหน้าตั้งตาเดินโดยระแวดระวังมองซ้ายมองขวาจริงๆแล้วการเดินถนนในซอยเปลี่ยวๆแน่นอนมันไม่มีฟุตบาทให้คุณหรอก
อืม ครับ ครับผม
เขามักจะแนะนำว่าให้เดินชิดขวา
อืม
พอรถเราวิ่งชิดเราวิ่งฝั่งซ้ายใช่ไหมไม่ได้รถวิ่งซ้ายคุณจะได้เห็นรถตลอดเวลา
อ่า อ่า
อ่าข้อแนะนำนี้ถูกครึ่งหนึ่ง
อ่าอะไรที่ผิดแล้วพี่
เออ ที่ผิดก็คือถ้าซอยอ่ะ
อืมมันแค่เนี้ย
ซอยมันเป็นซอยซอยไม่รู้ว่าซอยแค่ไหนแต่ฝั่งหนึ่งเป็นหญ้ารก
อ่า อ่า อ่า
ฝั่งหนึ่งเป็นบ้านคน
ครับผม
แต่หญ้ารกอยู่ฝั่งขวามึงจะเดินชิดหญ้ารกไหมล่ะ
เออ
มึงมาเดินชิดฝั่งบ้านคนดิ
เออมันจะจับเข้าบ้านไปเลย
มันจะได้จับเข้าบ้านไม่งั้นเดี๋ยวหญ้า
<laughs> ดีกว่าไม่คันหลังด้วย
เออคันหลังนู่นมันลากเข้าหญ้าคันหลังไอ้เหี้ย อย่างน้อยก็ป้องกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอได้แล้ว
เออ
เออมีเหตุมีภัยอะไรก็ยังมีมีสาธารณชนอยู่ตรงเนี้ยเออคุณเลือกที่จะเดินชิดฝั่งที่มีคนเยอะหรือฝั่งที่มีแสงสว่างไว้
เออ อืม อืม
นะครับแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาเดิน
อ่า
เออถ้า <coughs> ถ้าจุดหมายปลายทางไม่มีคนรับสายคุณโทรบอกใครก็ได้ว่าคุณกำลังจะเข้าซอยนี้แหละ
อ่า ครับผม
เออเนี่ยจะไปจุดหมายเนี่ยอีกสิบนาทีถึงอีกห้านาทีถึงอีกอะไรถึงก็ว่าไปอย่าเดินไปโทรไปและที่สำคัญ
อ่า
สังคมก้มหน้าเลิกนะคุณเดินแล้วคุณแชทไปด้วยนี่ยัดแม่อันตรายสุด
เออ มันจอดแล้วดึงโทรศัพท์ไปเลยเจอบ่อย
ไม่ใช่กูกลัวมึงเดินตกกู
<laughs> ไอ้ที่มีข่าวอ่ะ
เออเดี๋ยวเดินตกกูมั่งเดี๋ยวยัดแม่รถชนไปหามั่ง
เอ้ยพรวบ <laughs>
อะไรเงี้ยแล้วไอ้ไอ้ที่ไอ้นี่เหมือนกันชีวิตกูขาดเสียงเพลงไม่ได้อ่ะ
อ่า headphone headphone
เออต้องเสียบเดินตื้อตื้ออะ
เออ ฮิปเตอร์
คือกูไม่รู้ว่ามึงฟังเพลงอยู่หรือว่าเป็นเครื่องช่วยฟัง หรือกันน้ำนองไหลไม่รู้เอาออก
<laughs>
เพราะคุณจะได้ยินเสียง
ครับผม
เออจะได้รู้ความเคลื่อนไหวว่ารถมาใครบีบแตรหรืออะไรผิดสังเกตวัยรุ่นแซวหรืออะไรเงี้ยคุณจะได้รู้นะ
อ่า
นะเอาอย่างนี้ก่อนนะในการเดินเข้าซอย นะครับแล้วก็รีบเดินให้ถึงจุดหมายให้เร็วที่สุด
อ่า
นะครับไม่ต้องวิ่งนะอย่าวิ่ง
อ่า
เพราะถ้าวิ่งชาวบ้านเขาจะกระทืบมึงทำหน้าทำตาลึกลักมึงขโมยแล้วไอ้สัตว์
มึงวิ่งทำไมวะหมาจะเห่าอีก หมาจะมาเล่นมึงก่อนเลย
มึงขโมยแล้ว เดินนี่แหละเดินให้เร็วตั้งหน้าตั้งตาเดินไปเดินก็ดูซ้ายดูขวาสังเกตสังกากันไปเรื่อยๆแล้วกันแถมท้ายให้กับการนั่งแท็กซี่ครับ
อ่า ครับ
การนั่งแท็กซี่นะครับ <coughs> กี่นาทีแล้วเนี่ย
ห้า
โอ้ยอีกสองนาทีทัน การนั่งแท็กซี่นะครับผู้หญิง
ครับผม ห้านาทีสี่สิบ
ไอเซซ่า นั่งแท็กซี่ไปผู้หญิงไปคนเดียวจำเป็นจริงๆอย่างแรกนะถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะหลังสี่ทุ่มแล้วผู้หญิงอย่านั่งแท็กซี่คนเดียว
ครับผม ครับ ครับผม
เออเรียกผมไปนั่งเป็นเพื่อน
<laughs> อันตรายกับแท็กซี่อีก
เออ เออถ้าคุณจำเป็นต้องนั่งจริง ปกติแล้วเราจะนั่งเบาะหลัง
ครับ
อย่านั่งหลังซ้ายนะครับ
ครับผม
ให้นั่งหลังขวาตรงคนขับพอดี
นั่งหลังแท็กซี่
นั่งหลังคนขับอย่างแรกป้องกันโป๊เขาคุณนั่งโป๊ยังไงเขาก็มองไม่เห็น
อ่า อ่า พี่หนูแต่งมาให้ดู
โอ้แค่มึงนั่งอย่างนี้เลยให้เขานั่งฉีกอย่างนี้เลยพัดลมเข้าด้วยมีกลิ่น เออให้นั่งหลังแท็กซี่และที่สำคัญก็คือถ้าคุณนั่งตรงหลังเขาพอดีเขาจะเอี้ยวมาทำอะไรคุณไม่ได้
ครับ อ่า
เออแต่ถ้าคุณนั่งเยื้องอ่ะเขาเอี้ยวได้ง่ายๆ
อ่าฮะเขายังมาจับนมได้
เขาเอี้ยวมาแป้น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 นี่แต่แต่อยู่นี่แต่อยู่พวงมาลัยพี่พี่แต่ที่นี่เออได้และที่สำคัญ
อ่า เออ
<coughs> อันนี้มีเพื่อนที่เป็นตำรวจ
ครับ
นะครับ อ่าอยู่อยู่อยู่ฝั่งสืบสวนนะเขาแนะนำมาเขาบอกว่าถ้าจำเป็นจริงๆอย่าเลือกนั่งแท็กซี่เขียวเหลืองเอออันนี้ความรู้ใหม่นะ
ครับผม ครับ อ่า
เออถ้าผมผิดพลาดประการใดใครมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมมามาติติงกันนะมาแนะนำกันนะเขาบอกว่าแท็กซี่เขียวเหลืองส่วนใหญ่เป็นแท็กซี่บุคคล
อ่า เพราะ อ่า
พอแท็กซี่บุคคลในการติดตามหาที่ไปที่มาของคนของคนขับแท็กซี่อ่ะ
ของคนคนนั้น
จะยาก
อ๋อมันไม่มีหับไง
เออมันไม่มี hub มันไม่มี center
อ่า
ถ้าเป็นแท็กซี่สหกรณ์
ยังหามันได้
ยังหามันได้ว่าใครแค่ตามไปที่สหกรณ์นั้นก็รู้แล้ว
อ่า อ่า
ว่าใครเอารถคันนี้ไปวันนั้นวันนี้
อ่า
เออเขาก็รู้แหละเออเขาก็จะรู้ได้และที่สำคัญขึ้นแท็กซี่ตามสูตรเลยครับเหมือนกันกับการเดินเข้าซอยคุณโทรบอกจุดหมายปลายทางไม่ต้องคุยตลอดทางนะ
ปั๊บ ครับ อ่า
เออคุณแค่โทรบอกจุดหมายปลายทางหลังจากขึ้นแท็กซี่แล้วนะ
ครับ
โทรบอกจุดหมายปลายทางเลยเนี่ยขึ้นแท็กซี่แล้วนะกำลังจะไปเจอนี่นะ
อ่าอันนี้เขาเรียกป้องปรามเว้ย
ประมาณชั่วโมง เออประมาณมาถึงนะแล้วหลังเบาะคนขับหรือหลังเบาะคนนะนั่นอ่ะมันจะมี
เออ อ่า
หมายเลขแท็กซี่อยู่พร้อมชื่อบอกไปเลยเนี่ยนั่งแท็กซี่สีชมพูนะทะเบียนนี้นะเนี่ยกำลังจะไปถึงรอด้วยละกัน
อืม อ่า
แค่นี้แหละ
เรียบร้อย
เอ่อป้องปรามได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับนี่เราเสนอวิธีการที่คุณจะต้องเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์แล้วนะแต่ถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับ
อ่า อ่า
ดึกๆแล้วก็อย่าเดินซอยเปลี่ยว
ครับผม
ดึกๆแล้วก็อย่านั่งแท็กซี่คนเดียวเรียกผมไปรับ
ครับผมข้าไหนเข้าซอยให้สุดซอยไปเลย
ให้โซเลย
<laughs> สุดไส้เลยอ่ะ
นะ แล้วเดี๋ยวมาตามกันดูตอนต่อไปว่าเรามีอะไรจะมาแนะนำในส่วนของการป้องกันตัวของผู้หญิงกันอีกกับ MultiCamp Lady Knife ผู้หญิงกับมีดสวัสดีครับ